วันนี้พาไปกินไอติมพรชัยที่เพชรบุรีกันทุกคน ร้านนี้คือใครมาให้ปักหมุดมาได้เลย เดี๋ยวพาใส่ปักหมุดเอาไว้ที่หน้าแคปชั่นนะ บอกเลยว่าร้านเนี้ยไอติมเขาโบราณจริงๆ อร่อยมากๆ เดี๋ยวนี้คือหากินยากมากๆแล้ว ร้านนี้ชื่อว่าพรชัยไอติมกะทิสด ตอนพาไปถึงมีลูกค้ากำลังสั่งกลับบ้านพอดีเลยทุกคน เขาบอกว่าสามารถสั่งกลับบ้านได้นะ เขาจะปิดฝาให้ แล้วก็ทำทุกอย่างเหมือนกินที่ร้านเลย เอกลักษณ์ของร้านนี้ก็คือจะใส่ให้เต้นแน่นเต็มถ้วยแบบนี้แต่ไม่ได้พูนถ้วยนะทุกคน แล้วก็โรยถั่ว ตัวถั่วเขาก็คือคั่วสดใหม่มาก หอมอร่อยจริงๆ ใครสั่งกลับบ้านเขาก็จะใส่ถุงแล้วก็ใส่ช้อนให้ แต่อาจจะไม่ได้มีน้ำแข็งแห้งหรือว่าหนังสือพิมพ์ให้นะ ใครเคยกินขนมไข่กับไอศครีมตอนเด็กๆบ้าง แทบจะมีทุกรถเข็นเลย แต่เดี๋ยวนี้คือหายากมากๆ มาถึงที่นี่เขาบอกว่าต้องลองขนมไข่นะ เพราะว่าเด็ดสุด พาลองถามคุณลุงคุณลุงบอกว่าที่ร้านทำเองนะ ที่เพชรบุรีพาเห็นคนยังคงขายขนมไข่กับไอศครีมเยอะอยู่ แต่ว่าที่กรุงเทพหากินยากมากๆ ก็เลยต้องจัดไปสักถ้วยจ้า อันนี้เป็นไอติมกะทิสดนะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็จะมีแค่ไอติมกะทิสด แต่ปัจจุบันเขามีไอศครีมนมสด แล้วก็มีไอติมน้ำตาลโตนดด้วยนะทุกคน พาเลยลองสั่งน้ำตาลโตนดมาหนึ่งถ้วย ใส่เครื่องสองอย่างเหมือนเดิม ถ้าสังเกตดีๆเขาจะใช้ที่ตักไอศครีมเป็นสกู๊ปนะทุกคน จะไม่เหมือนกับการใช้ทัพพีของไอติมกะทิสด เพราะว่าไอติมกะทิสดเนี่ยจะมีความเป็นเม็ดทรายมากกว่า อันนี้คุณลุงบอกว่าเป็นวิถีชาวบ้านก็คือจะไม่ได้หอมนำ แต่ว่าก็จะมีความหอมในตัว อร่อยกินกับถั่วเข้ากันดีมากๆ ถ้วยละยี่สิบบาทเหมือนกัน ใส่ได้สองไส้นะทุกคน เมื่อก่อนจะตั้งอยู่หน้าชุมสายโทรศัพท์เก่านะทุกคน ตอนนี้ขยับมาอีกหน่อย เดี๋ยวปักหมุดเอาไว้ให้ วันนี้พาลองไปสองถ้วยยังไม่ได้ลองไอติมกะทิสด ใครเคยลองแล้วอร่อยไหมเม้นมาบอกกันหน่อยนะ เดี๋ยวรอบหน้าพาไปลอง นี่ได้มาแล้ว ตัวเนื้อขนมไข่จะเป็นแบบโบราณเลยทุกคน ถ้าเป็นขนมไข่สมัยนี้มันจะโป่งๆ เวลาเจอกับไอติมหรือเจอกับน้ำมันจะชุ่มน้ำใช่ไหม แต่อันนี้มันจะนุ่มๆหนึบๆอะทุกคนลองดูดิ บอกเลยว่าประทับใจตัวขนมไข่นะ แล้วพอกินกับตัวไอติมกะทิสดคือเข้ากันมาก ถ้าใครไปอย่าลืมลองไอติมกะทิสด อันนี้คือเด็ดจริง รสชาติจะไม่ได้มันกะทิมากๆนะทุกคน แต่จะมีความแบบสดชื่นสดชื่นหอมหวานมันอร่อย บอกเลยว่าอยากกินอีกแก้วเลยอะ รู้แล้วว่าทำไมคนถึงสั่งกลับบ้านกันเยอะ ใครอยากกินที่ร้านที่ร้านเขามีที่ให้นั่งด้วยนะ ส่วนอันนี้เป็นราคากับรายละเอียดนะทุกคน ที่นี่ราคาดีมากๆที่สำคัญคืออร่อยด้วย ใครมาอย่าลืมมาลองนะ คุณลุงก็ใจดี พาขอการันตีว่าพรชัยไอติมกะทิสดอร่อยจ้า พาแนะนำให้เอากล่องโฟมหรือถุงเก็บความเย็นมานะทุกคน เผื่ออร่อยแล้วอยากสั่งกลับบ้าน ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งติ๊งๆด้วยนะคะ หรือใครมีร้านเด็ดแนะนำเม้นมาได้เลยนะ